บรรยากาศจิ้งหลงจิ้งหรีด สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าวกันครับ วันนี้หิว หิว อันนี้หิวเนื้อเสือย่างร้องไห้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเสือร้องไห้ย่าง โอ้ แกะยากแท้เนาะ นี่ นี่ น้ำจิ้มแจ่วร้านนี้ผมซื้อประจำครับ น้ำจิ้มแจ่วนะ จิ้มแจ่วร้านนี้ผมซื้อประจำนะ ตอนแรกก็จะซื้อมาซอยจุ๊ แต่ว่าวันนี้วันพระก็เลยไม่ได้ทำเลย น้ำจิ้มแจ่วนี่ ตากล้องนี่ จิ้มแจ่ว โอ้ ข้าวเหนียวก็ลืมซื้อมา นี่ผักให้ประมาณนี้แหละ มาโซโล่เลย เดี๋ยวขออนุญาตดับคาวกันเด้อพี่น้อง ขออนุญาตดับคาวก่อน โอ้ โบกใหญ่ๆ โบกใหญ่ๆ เอาไว้ก่อน ดับคาวเลย ชน มา ดูครับความละมุน น้ำจิ้ม ถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยแซ่บเลยนะครับ ร้านอยู่แถวกาฬสินธุ์ จำชื่อร้านไม่ได้ ชื่อร้านปลาอะไรครับ
เจ๊นางลาบก้อย เจ๊นางลาบก้อยหรือเปล่า
เจ๊นางลาบก้อย ไปตำกันได้เด้อ เนื้อเสือย่าง มีหลายอย่างครับ ลาบก้อยมีเพียบ ไว้จากโบก ไว้จากโบก ไม่มีข้าวเหนียว ลืมซื้อข้าวเหนียวนะพี่น้อง อันนี้อยู่บ้านพี่ชายนะ บรรยากาศจิ้งหลงจิ้งหรีด น้ำจิ้มขมได้ใจมากเลย อ่ะ ชิ้นสุดท้าย แซ่บมาก ก็ลองไปตำกันดูนะครับ เจ๊นางลาบก้อยอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ลิ้นพันกันแล้ว ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ